นี่เพื่นหักก็ะพูนเพื่นเห็นล่นมาแล้วกันยังโชกตูป้าจบาปาไกลายนี่พี่น้องเป็นเพิ่นมาได้ส่งไป้านไหมันล่โชกตู่นะกับทักทายสบายดีพบกันเช่นเกาเเนคยมีกันวันนี้ดาวสีพาพี่พาน้องไปก้านพี่น้อง พูดแลยย่วขึ้นไฮขึ้นโซนบอลเก้าวว้จิตหาการมือมันแข่งทางเว้นก็ไม่ได้ไปหาพี่น้องไอ้รงนี้นะเพราะเราดูการเห็น,หน้าแล้วค่ะความดำไฮดำหน้าก็เลยจิตไปหาการขึ้นวันนี้ก็เลยว่าจิตไปการมันแข่งลงเบิ้งแ,งงแงจ็กชิมานหรือบ่อและวปะพี่น้องไปลุ้นไปเบื้องน้ำกันมานหรือบ่มาก็ไปน้ำกันเลยตอนนี้ก็พากันไปแล้ไปกับสาวขันน้อยคือเก้าไปสซงไอ้น้องวันนี้ก็พูดแล่ขง้นไปไ้ไปโซนบอลเท่าเคยหายู่หากินเพราะอะไรพี่น้อง ไปสองคนกับสาวขันเพิ่นพากันมาไปหาการเมงแข้งเนี่นะมมีแนวกินกังเว้นพาไปดำหน้า,าก็เลยไปหากันขึ้น,นอ่ะบางจะแตนแล้วเนาะตักแตนมีบสโซขันากานตักแตะโลไปจุดประสงค์เป้าหมายใชว่าิะไปหาการแมงแข้งแหละยัยงโลไปน้ำทางนี่เ,นเห็นพื่อนก็เอาพี่น้องไนอะ นี่พี่น้องเห็นบ่แมงแข้งแมงแข้งบงประตูง่ายๆไมีบงผมท่างจับกระยานนี่ใส่ทุงยางได้จับกต่ไม่ถงมือนี่ส่องห้ามขวางนี่อันตัวนั้นเนาะใช่เลยตัวนี้ยังบริตุทธิ์ไปเลยน้องนะอุปกรณ์ในการจับห้ามก็ได้ โอ้บลีมีนกินอะไรนิ้งงูก็มาหาเลยชุมเฮามาอลไรก็ได้มันมีนกินได้มันเคยกินเก๋อนั่งใ้ตัวนั้นให้นี่เพื่อนบอกอืมน่ะบงกระโนตัวบงใหญ่ๆนี่บ้าโอ้ยสั่งได้กินเก๋อน้ำเฮาเลยนะโบลมีนกินโบมีเก๋อวันนี้นะอืมผูกเห็นทงยางในมือเดี๋ยวนี้นะเพิ่นวาวเก๋อโบมีโบมีเก๋อได้มาการไม่แข็งเก๋อมาแต่ชิลอี ยิ่งยิลยอืมนั่งกินสิ่งทุกอย่างไหมโอ้ยมันบ่มีคือนัะนน่ะอย่าไรนะเฮ้ยความพนหูตั้งแต่ไล่เห็นทุกอย่างนี่นะว่าเัามีเกิดนี่บ่มีเกิดโอ้โหก็ไ no ด้ไม่ม <No. no ีพ oh, ี่น้อง bọc cái nhai tụi cái nên đây tụi đẹp này chặt tụi này con khi lơ khi lơ nè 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 ô tụi này, oh, này xì bố mẹ bố mẹ cờ nhà nằm mà mẹ nó nhìn gì không giang tao nằm ngủ cả nè tụi này ô tụi oh, này chỉ khảo cái nó nè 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 เชเลยอ๋อนี้เอเฮแล้วบอเหต่เป <c oughs> <q> ็นป <player> ินนี <m ın> <illing> ่อ the ้ยน่นำไหมเลยบไดโอยง่ก็ได้ไปชกนำไปชอเผู้าวขนน้อยเนจูพเงลายชเาขนหลอนเด้ หลอดบงไม่ค่อยอู้ตัวใหญ่เน้ออุ้ยน่ะตัวนั้นตัวชีขาวๆอือเร็วปุ๊บปุจับประตูใหญ่นี่ก่อนเนาะนี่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกเลยได้บอกรีนะพี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่ อย <cessor> <spe ique noise> ู <paling close intake> ่ตามกกมัางอยู uh ่ใบงูล้วยอดอ่อนเพิ่นนะมีใบอ่อนนะมันมีมันแข่งก็ไหลยุบมาเท่านี้นะเออมันแข่งก็ลายอยู่ได้นี่นะนี่ไม่แข่งไหลแต่งูก็มาโชยอยู่งูมันมาเป็นงูมันมาเว้นอยู่ทันนี่แล้วล่ะมากอะเชลเซ่มาใส่แล้วงูกระไรคนจะกินเก๋งงูก็ได้ว่าเขาเอาเก๋อมา ได้งินเสียงทองอย่างนี่แหละดาวพอเอาถุงนี้ไม่เห็ดถุงมือจับไม่แข้งยับพันเยื่อใส่ยันมือแดงว่ะสันได้งินเสียงถุงเลยก็เพินก็นมาใส่เรื่องโงก่กันเลยนี่นะฮินนี่นะโง,นะโง่น่ะโผู้ผู่หลอนบุ้งนี่กรเพิ โกกนี่ละลายเลยพี่น้องนละ้พี่น้องเห็นโบขาวๆนั้นนะนั้นคือเป็นแข้งทั้งบมดนี่เนะนี่ยขาวๆนะแมนบดเลยอ๋อโกกนั่นก็แมนบดบลยนะครูอโ<ด>อแมนบดโกกนั่นอะไปไหลเลยหกพร้อมตัวนักโกกนั่นนะหกแล้วก็บงหลาหโกกนี้นะมีทั้งแข้งมีทั้งบงบงก็ไม่ได้น้อยน,นะ<ด>น่าพี่น้องเห็นไหมหลอดแล้วตอนนี้ พุทธาต่อยในห,หลอดแล้วอันนี้คือเม่แข้งห้างมดนะกกนี่ก็ได้โอ้โหอันขาวๆนะั่นนะแม่นบ่เลยพี่น้องเอ้ตัวขาวๆนะนะน,นัออ่นนะใบมันาเฮ็ดมันเลยเขาบงกินเนี่ยทั้งยอดทั้งพุนทั้งกระไรอันนี้คือตัวเม่แข้งห้างมดนี่คนทาต่อย <laughs> จับไหมอยู <laughs> ่สาวขันเพื่อน้องเพื่อน,นสิต่อย ดาวเป็นคนเก็บพี่น้องไหมยังงงหมดแล้วพอชี้เห็นได้มันโกได้โคกได้ทางลุมกันบงกับจับงานในที่ใดโอ้โตกลงในบานนี้เนาะต่อยต่อยเลยชาวขันถ้าเก็บมาเดียวบงอาจจะตกน้ำเด้อบ่ตกเลยบ่ตกยามันมันเด้อยบงตกเลยบานนี้ตกแล้วมันมันอยู่น้ำมันแข่งกานบงกับบานนี้ ลองเก็บบุญลุกนายุดชาวขันเก็บบ้านนี้หาอุปกรอนพี่น้องชาวขันมันต่อยลงเลยมันหกไปค่อยเชื่อมนี่แหละใค่ยุ่งเขาต่อยลงไปแล้ววงมันก็่สิเครื่องอุปกรณ์ในการเก็บเฮามีถุงมือใส่ถุงยางนี่แหละใส่อะไรไมนแข็งนะบ้านนี้สาลายบตอนค่อยต่อยนี่นะพี่น้องเส็จแล้วตัวนึง ไม่มันท่านในแย่มันแข่งกันมันแข่งนอยต่อตอลไรยังหาเฮ้ยอชาวขันกันโอ้ตัวข้งตัวนั้นยุ่งโอ้ยคอยตัวแก่บงนี่นะโอ๊ยยานบงเลยพี่น้อยพี่เราม,มาใ,ใต้ ตกใจิเกมันแข่งในยานเดยแข่งกระสบตุกจากชิลดเด้เสร็จแล้วเ่าตัวเอาแล้วส่งตัวยู่เอาแล้วทีได้ย้อนอยู่บเนยานได้กัปนั้นหอยคือดเห,นห็นหอวหบานานาี่โอ้ Còn tố con ổ đấy Áo vay Kẹn cho hỏi phó đi xôi xí lôi xa Xôi làm điều nữa Mà ăn nó như chẳng kép không Vẫn đi quá Như bài cải đâu Kép bên khen quá, mình mời chẳng thử không Nó liều lấy màu thì nó máy lấy Thả hát nó máy vậy thôi rồi Vá rõ nội thường là có Sao đâu Tố con hả phí bó Ừ rồi อืมยั่ในไม้นี่โบเห็นนี่นี่ยโอ้ยยุ่มบ็กอนุ่มเลยเด้อบบน,นี้อือมแมนเอาลงพอลงมาค้างคือเก้าพี่น้องสีต่อยกับยานวงบงกระหลายไม่แข้งกระหลายซ้ำกันเลยชาวขันเพิ่งก็เลยใช้วิธ,ธีแมนเอาลงมาบนงาบ่ะชาวขันมืดถ้าไม่แข้งเราจะวไถเชื่อมอือซะ ตอนแมน่นี่ยบุกลาย <c oughs> ตอนแม่เนี่ยไล่ลงมาหอนเลยสองตัวแม่ไปสองตัวมันตกแล้วเนาะนี่เนะี่พี่น้องม,มันตกลงมาได้สองตัวหลายอยู่บมกปาตัวยมันบ่งมาตัวไหนให้ยังเอาเคาะแล้วก็บลงบ่งหนดเลยแกมาเอาคลองแล้วกหมอจะจับแต่ยามพันเดียวใส่แน่ได้จับทุกเจ้า ในเ้าลนี้ปาที่าปีจะก้าไม่แข็งหลายเหบุงหน้าพี่น้อง่ที่หนมาทุ่งกันนี่มันหลายนีทุ่งนาคืทุ่งกะลีกัมมี หาสิตัวไอ้บางยานบงอืม่นยูนิโตนี่บา,กาไกี่านนาลายนี่นนยเจ้าคันนี่นะยูนิเใบนี่นะเห็นบางพี่น้องอืมปีดแต่ทางใบนี่ก็ได้เจ้าเนาะเลื่ยเลื่อค่อยปีดาทางใบเด้อันนี้ยังอยู่ตัวหนึ่งค่ะย,ยังอยู่ปะปลาตัวนี้ก่อนจ้ะเชื่อหรืออืองานอีกงานหนึ่งนี่เอาทางใบตองเลยเนาะ คอ,องนี่ทำไมตรงเลยเนาต้องไปตัวนึงต้งาตัวอนี่ยะใบนี้มีตัวนึงแนนนนก่ยาเฝ้าเมนได้ขวาย,ยานบงนี่นางานนี้ก็มีหลายอยู่ด้นีเเ่เาานาะอุ้ยนะพี่น้อง นหลายอยู่ได้อู้หูมีในใบานี้คือกันมุกเหม็นเนาะหักามาเลยเหม็นบอกจะเละมุกเคยเห็นใครมันแข็งมั้งเออเนใครเน่โหนี่ก็หลายพี่น้องนะถ้าเนะม็นแข็งเม็นแข็งข่าวนี่มันแซ่บเลยแซ่บเลยนี่มันมันตึงเนาะโหนี่มีหลายตัวอยู่เนาะ ค่อยกะปิดเฮาทังเบิ่ดนี Mummy ่แหละเฮาทังใบใมไว้โต๊ะนี่เฮาคองก็ได้ปิดเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยจับกยนมือแดงบ่มีอุปกรณ์ในการจับ อึดจำหาบ่ได้มันอืดเนี่นอืออย,ย,ยันบงหานี่ยนย้อย,ย,ย,ยก็เอาปะอึดขี่เลยหมดแล้วยยันบงบงหลายปะเฮ้ยเฮ้ยในมือแดงแค่นี้ก็ได้ม่จะจับตูมันไปเลื่อยเนื้อใส่เระแดงเออเจ้าไข่มันไปจังเนาะนี่นาะข,ขาวๆเอามือเอาตัวนั้นก็ได้ขี่เลย อ๋อตัวนึงอ้ตัวนึงก็ตัวใ,ใหญ่เด้ออุตส่าห์แม่นลงมาน,นตัวแง่ง่ายๆตุ้ยๆตัวตัขว,วขาวๆใช่ชาวขันพันแมนน่นอีละพูอย่าต่อยเลยได้บัวใจยันบวงลงมาน่ำชาวขันมาใส่วิธีแม่นเอ่ะว้าวหลายอลีบิน้องนะ แข็งๆทั้งนั้นพี่น้องตัวขาวตัวแดงมีพืชนี่เนี่ยอืมมานแล้วสักการเนาะผูกผู่อนแมนนี่เลยพู้ไลยหลาอย่ได้เท้งพูนพี่น้องอพูนน่ะไปที่เท้างชูงพูนแห่งหลายเูไงหลอมาแล้วมาทางนี้สักัาร เห็นแต่กลางใช่อ้ยตัวนี้มีแต่กลางมอเห็นมันแค่งเออมีอยู่นนี่ใบนี้มียู่งสามตัวนี่มาอีกแล้วพี่น้องว้าวนี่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 อู้ตัวใหญ่น้อยสองคันอู้ยมีแต่เป็นแค่งแต่เมื่อบานี้มาแล้วมาแล้วนี่ยังบม่ได้เก็บได้ จา,ข,า,มมมาขันกระเม่นมากระโ h o มไว้กล่องไว้กล่องไว้ยู่นี้แม่อีละผู้มีอยู่มีอยู่นี่น,น,น,นะพี่นองนี่าม,าม,นามาัมมาย่ๆ,ๆ,ๆน,น,นะขันแม่แ้วา้าวข้าวขาวข,าข,ข้าวาว้าวขา้าข้าเขาวข้วข้าวน้าข้าวม่าว้ววาาาา นอนแร่พี่น้องรับได้ไม่ี่เลมันบกมันจอมันเลอได้ไหมตแล้วนี่่ไม่งานไม่มีอ้ำขึ้นเนาะ้องมีตว่งับนี้นะนี่ส่งมือสาวดาวพี่้องเย สิ่งครอบแคบแคบอันนี้คือธงมือเดี่าวในการจารับไม่แข่งนะไมวยอมลงจับมันเรื่อยๆตัวนี้ยงงานนี้ chạp cái nhẽ, nó thì nói. Thay thùng giày cái nhẽ. ấn, à, mượn pin, à, đấy, bát นี่เปิดได้ปะนอเปิดแล้วนี่งตัวนี้ตัวนี้มีสามตัวงานนี้มีสามตัว ม่ได้จับว่ะอืมไม่ได้สามตัวแล้วพี่น่ะอยู่ทางนี้หลายไปนี่พี่น้องฮุ่นน้อยสุนะสี่ตัวน้าปู้ไปอยุดน้าชอ,อ,องตัวไปหน้าผู้อู้โตโตกลองตะใบไม้นี่ละเด้เด็ย่าเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้เข้าก่อน ค่อยกบจจับปลาเลยไม่เยอใสอันนี้บได้แดงนะดำลโลน <c oughs> จับมันสเลยมือเลยพนี้เข้าวทใบตองเลยได้หนี้เลยอตัวนั้นไปแล้วปุ้เลจเห็นนะบนี่นน สามสี hmm. ่ผู้ใดโอ้ยบด้วยมือมันแข็งเลยแต่บ้นิ่มลงไปโอ้ยงานจะไหม้แล้วแม่นมาอีกแล้ววิววิวลงมายังบอกไม่แข็งนะหล่นมาเลยไปจัก ไซสสว้าวพี่น้องผู้บลอนดเนาะบลอนดเฉยนะแบบบลอนด้เต็มกายนะมากระไหลายปัดปัดในแข็งทงั้งหมดพี่น้องลา,ลายลายแห้งอะไรโู้เท่ากงไม้พวกก็แห้งลายอืมคนฮันกก่ะคุณคนเห็นหองไปแล้วกัน โชคดุป้าจ้บปะกิลายนี่น ki> ้องเป็นนมาได้ส่งตอ้ลง้่โชนะเฮ้ยลงเีดียวองคลองเลยพอดีเลยเอาคองตัวนึงตัอื่นตัวนึงอุปกรณ์ก็เสาวเยีบหอยไปักฮะโอ้สาดาวเหยียบหอยหอยหอมหอยนะหอยก็มีการเตรีม่แข่งเลเห็นหย ตัดภาพมาตอนนี้ก็มาฮอทื่นเลยพี่น้องเลยลุนบุไม่แข้งน้นกันมาสิได้ำํำเรอ,อประมาณนี้วันนี้ก็ถือว่าได้ยุ่งนี้กันีน่กับพ่อโคยู่พี่น้องเข้ากระไบไปถึงไปโดนเนาะได้สำนี้ก็ถือว่าได้เลยพอได้โคปันมือเสาสำหรับวันนี้ก็ซํำนี้แหละพี่น้องแต่บ่บมี่พี่ละลายดาวขอจบคลิปเพียนเท่านี้เละพบก,กับดาวคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้ว 拜拜。